เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านขึ้นไปอัปเดตปุ๋ยที่ใส่เมื่อหลายวันก่อน เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตก และไปดูว่า ปุ๋ย ยังเข้มข้นดีอยู่หรือไม่ แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตยางสวนของผมดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็นะสวัสดีไปถึง พี่น้องสปป.ลาวนะครับ สบายดีครับนะ ก็ขอบคุณมากครับนะที่ติดตามกัน วันนี้นะครับผมจะมา ถ้าใครยังจำได้นะผม ไปใส่ปุ๋ย ก็หลายวันอยู่แล้วนะประมาณสัก 4-5 วันนะเห็นจะได้นะครับ แล้วก็มันก็มี ฝนตกแบบ โปรยปลายบ้าง หรือบางทีก็อาจจะมีหนักไปบ้างนะครับ แต่ในช่วงวัน2วันแรกอ่ะไม่มีฝนหนักนะมีฝนโปรยๆนะครับอ่ะ ทีนี้นะการใส่ปุ๋ยอย่างที่บอกครับ ถ้าเราใส่ แล้วเกิดฝนตกหนักนะฮะมันก็จะทำให้ฝนช้าล้างนะความเข้มข้นของปุ๋ยนะมันก็จะ สลายไปนะครับและบางทีถ้าหากอยู่ติดที่ เป็นที่ลาดชัน อันนี้เรียบร้อยครับนะ น้ำก็จะพัดพาปุ๋ยไปนะฮะและยิ่งปุ๋ยแพงอยู่ด้วยช่วงนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกันดีกว่าครับว่า ลักษณะที่ปุ๋ยใส่ไปแล้วมันจะได้ผลนะครับ มันสามารถพิสูจน์อยู่ได้นะฮะในกรณีที่มีหญ้าอยู่ในบริเวณที่เป็นสวนยางนะครับเพราะเราจะไปดู จากหญ้านี่แหละไปดูครับว่าเป็นลักษณะยังไงบ้างไปดูเลยครับ ก็ถือว่านะ เป็นไปในทางที่ดีนะครับเนื่องจาก มีหญ้าตายนะครับ มันก็พิสูจน์ได้เห็นว่าความเข้มข้นของปุ๋ย ก็คงยัง ไม่ได้ถูกชะล้างไปนะครับ นั่นแหละครับ ในการพิสูจน์เพราะฉะนั้น หญ้า เราก็สามารถเว้นไว้ได้บ้างนะครับ เพื่อทำการ อย่างน้อยถ้าฝนไม่ตกก็จะช่วยในการ ความชื้นนะ กันความชื้นเอาไว้แล้วก็ทำให้ ปุ๋ยมัน ทำละลายได้นะครับ เวลามีฝนตก ถ้าตกไม่หนัก ก็สามารถที่จะ ดักการไหลของน้ำนะดักเศษตะกอนเอาไว้ได้บ้างนะครับ แล้วก็พิสูจน์ด้วยนะปุ๋ยนะเข้มข้นพอโดนต้นหญ้ามันก็จะเผาผลาญนะเราก็สามารถมองได้นะว่า ความเข้มข้นมันสลายไปไหมนะครับ ช่วงนี้เป็นไงครับช่วงนี้นี่แหมฝนเนี่ยตกโอ้ยนะฮะ ลุ้นกันใส่ปุ๋ยเสร็จก็ต้องลุ้นกันอีกนะครับ นี่แหละครับนะต้องดูกันดีๆนะเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้ามันไม่มีน้ำเลยมันก็ไม่ได้นะมันก็แห้งอีกมันก็แห้งมันก็ละเอยอีกก็บอกนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันก็นะมันก็อาจจะ สลาย เจือจางไปหมดกับน้ำนะครับ แต่ถ้าแบบฝนแบบซ้ำๆนะอันนี้เลยสวยเลยครับนะถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยสวยมากนะครับส่วนของผมนะในพื้นราบนี้นะครับก็คงยังอีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้เลยครับ ปุ๋ยเนี่ยแพงเลยครับโอ้ยนะกระสอบหนึ่ง คือเป็นพันนะเป็นพันกว่า นะก็คงต้องรอไปก่อนไง แต่ช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครมีปุ๋ยคอกนะ ปุ๋ยคอก มีพวกขี้วัว หรือว่า มูลสัตว์ต่างๆนะก็ สามารถจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะเอามาโรยไปก่อนเลยครับนะถ้าเรามีนะ คือถ้าเรามีต้นทุนเดิมอยู่แล้วอ่ะโดยเฉพาะมีในพื้นที่ อย่างเช่นบ้านใครมีวัวมีอะไรเราอาจจะไปซื้อหามามันลงทุนไม่เยอะผมว่านะ แล้วก็มีมันก็มีสูตรอยู่ทำปุ๋ยหมักไปเลยนะครับนะ ก็หมักแล้วก็ปามา ใส่ไปก่อนนะ <laughs> ก่อนที่จะได้กิน ปุ๋ยเคมีนะ ก็สลับกันไปนะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยมันก็จะช่วยบำรุงดินนะครับ ทำให้ดินนะ มีความสมบูรณ์ขึ้นมานะครับก็ลองดูนะครับ เพราะถ้าจะใส่ปุ๋ยเคมีนะ มันก็ช่วงนี้เป็นไงครับนะ อย่างว่าครับนะ ฝนด้วย <laughs> ฝนตกนี่เสียดายเลยครับ นะครับ ถ้าพูดไปแล้วนะ251นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าทำสถิติ หาได้มากกว่ายี่ห้ออื่นนะโดยเฉพาะในสวนผมนะครับ ที่ผมปลูกอยู่นะครับนะ251เนี่ยถือว่ามันมีการเพิ่ม ขึ้นน้ำยางขึ้น ในทุกครั้งที่กรีดเลยนะครับ 3,100ครับ ให้3,100นะครับ ก็ได้นะกับ600ได้กันอยู่นะครับ คือ3,100เนี่ยนะนอกจากลำต้นที่ใหญ่ นะ นอกนั้นนะครับ แบบเดียวกันเลยครับนะนี่มีนิสัยคล้ายๆกับ600นะครับ <laughs> นะ ลำต้นก็ใหญ่นะครับแต่600ลำต้นไม่ค่อยจะใหญ่นะครับ นะ ถ้าเปรียบเทียบกันในสรีระต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือ600นะครับนะยาง ยี่ห้อ600นะ ถามว่า ก็ใช้ได้อยู่แหละนะ <laughs> นะแต่ถ้าสถิตินะ251ครับนะ251ทำสถิติ โอ้ นะถือว่าออกได้เยอะกว่า ต้นยี่ห้ออื่นอยู่นะครับ นะ251ครับ นะ ฝั่งนี้อย่างที่บอกครับ ผมปลูก251อยู่ด้านรอบนอกนะครับตั้งสองฝั่งนะฮะตั้งสองฝั่งของ ที่ดินนะฮะที่ดินมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะอย่างที่บอก แล้วก็ผมก็แบ่งนะฮะแบ่งปลูก3ยี่ห้อครับนะ เป็น251แล้วก็ มี600นะแล้วก็3001นะครับ นี่แต่ดู มันทำสถิติขึ้นมาทุกเช้าทุกเช้านะครับนะ <laughs> ถือว่า251นี่ นะ พอไปรอดพอไปรอดนะ <laughs> ว่างั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนะยี่ห้ออื่นมันก็ออกนั่นแหละ <laughs> แต่ก็อาจจะไม่พร้อมกันไงนะครับนะไม่พร้อมกัน มันก็ บางทีนะยางมันคนละยี่ห้อนะคนละสายพันธุ์ บางทีมันอาจจะ ออกไม่พร้อมกันหรือยังไงนะครับ <laughs> ก็ต้องคอยลุ้นดูกันไปก่อนครับนะ โอเคครับถือว่าเป็นการอัปเดต กันด้วยนะครับผม เอาละครับนะ อย่างที่บอกครับนะขอบคุณพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านนะที่ติดตามกันอยู่นะครับโอเคครับแล้วไว้พบกันใหม่นะใน playlist ต่อไปอ๋ออย่าลืมนะครับ ผมอาจพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่บางทีอาจจะนะผมก็มี playlist นะครับมี playlist อยู่หลายๆ playlist นะแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละครับนะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะใน playlist นะก็ผมก็รวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ เป็นเรื่องของต้นไม้ อย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างนะก็ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคครับพบกันใหม่นะในคลิปต่อไป ใน playlist ต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ